เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดสมาชิกเนี่ยครับเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่มีกลุ่มนะครับเรามียอดสมาชิกน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มนะครับ อ่าก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นี่ครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม คิว ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาได้นะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับด้านบนให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม คิว ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook นะครับ เอาเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ เอาวันนี้นะครับเราจะ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นี่ครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้ากลุ่มที่เราต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกเลยนี่ครับ อ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ของกลุ่มนะครับด้านบนตรงนี้เลยนี่ครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นำมาวางนะครับ อ่ะผมลืมบอกไปนะครับกลุ่มต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับต้องขึ้นรูปโลกแบบนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับในส่วนปริมาณนะครับก็อ่าคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มเท่าไหร่นะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้นี่ครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ อ่ะกดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานี่ครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของกลุ่มที่เราใส่เข้ามานะครับ อ่าตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คกลุ่มอ่าที่ตัวเองใส่มาดูด้วยนะครับว่าใส่ลิงก์มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่ลิงก์กลุ่มมาไม่ถูกต้องนะครับยอดสมาชิกจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อะไรก็มียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์ไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแต่ยังไม่รู้นะครับว่าเติมเงินกันยังไงนะครับก็คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารเนี่ยผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็มาใส่ที่ช่องจำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมนะครับ อ่ะเราก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ อ่ะช่องทางนี้นะครับก็มาสามารถเข้าคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับขออภัยด้วยนะครับอ่ะคัดลอกเลขบัญชีนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยเนี่ยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อ่าก็จะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มนะครับมีอยู่ที่ สิบเอ็ด คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดสมาชิกกลุ่มของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน สิบเอ็ด คนกันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปนะครับไม่ถึงห้านาทีนะครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและรวดเร็วมากๆนะครับ อ่าพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่าโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นี่ครับ หากคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่าและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับ อ่าก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้เลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อ่าตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ